หก ประเทศที่เล็กที่สุดในโลก อันดับที่ หก the republic of molossia เป็นประเทศที่ก่อตั้งโดยเควิน บาร์ก โดยประเทศนี้ตั้งอยู่ในเดตัน รัฐเนวาดา โดยมีอาณาเขต สิบสี่จุดสาม เอเคอร์ หรือราวประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ตารางเมตร ซึ่งเป็นอาณาเขตบ้านของเขาเอง โดยประกอบไปด้วยบ้านของเขา เขาเรียกว่ารัฐสภา ส่วนหลังบ้านและหน้าบ้านนั้นประมาณ หนึ่ง เอเคอร์ ผู้ก่อตั้งประเทศนี้ยังบอกอีกว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นอธิปไตยที่เป็นอิสระ และพื้นที่ประเทศของเขากำลังอยู่ในกฎอัยการศึกไม่อนุญาตให้คนภายนอกเข้าประเทศได้ ซึ่งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็มีเรื่องตลกเกิดขึ้น เควินเรียกมันว่าสงครามระหว่างสหรัฐ สงครามเริ่มขึ้นเมื่อเพื่อนบ้านของเขานำศพสุนัขไปฝังบริเวณบ้านของเควิน ทำให้เควินไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงรวบรวมกำลังไปป่วนเพื่อนบ้านจนเพื่อนบ้านต้องขุดศพ แล้วนำไปฝังที่อื่น ปัจจุบันประเทศแห่งนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยว และมีโปรแกรมพานักท่องเที่ยวทัวร์ สี่สิบห้า นาที โดยผู้นำประเทศเควิน อันดับที่ ห้า the aerican empire เป็นประเทศสมมุติที่ตั้งขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แต่ประเทศนี้แปลกกว่าอันดับอื่นๆ ตรงที่ไม่มีอาณาเขตอาณาธิปไตยของตนเอง โดยเมื่อปี สองพัน นิวยอร์กไทม์อธิบายว่าเป็นการล้อเล่นของเว็บไซต์มากกว่า หากแต่เจ้าของเว็บยืนยันว่าทั้งหมดเป็นความจริง และเขากับสมาชิกยังทำกิจกรรมร่วมกันทุกสัปดาห์ โดยจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นเมื่อ แปด พฤษภา เด็กหนุ่มคนหนึ่งจากมอนทรีออล ชื่ออีริก ลิส และเพื่อนๆได้ร่วมกันก่อตั้งเว็บ โดยพวกเขาได้อ้างอธิปไตยหลายๆพื้นที่ในโลก พื้นที่ส่วนใหญ่ที่เขาอ้างนั้นไม่มีอยู่จริง อีกทั้งยังอ้างอธิปไตยนอกโลกด้วย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในออสเตรเลีย เกาะนิวซีแลนด์ แคนาดา และพื้นที่ต่างๆของโลกมากมาย รวมไปถึงอาณานิคมดาวอังคาร และดาวเคราะห์ เช่นเดียวกันประเทศสมมุตินี้รับสมาชิกด้วย ในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันเก้า พวกเขาอ้างว่ามีสมาชิกทั้งหมด สี่ร้อยสิบสี่ คน อันดับที่สี่ Sark Sark เป็นเกาะขนาดเล็กที่มีพื้นที่ประมาณ ห้าจุดสี่ห้า ตารางกิโลเมตร อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของช่องแคบอังกฤษ แม้จะเป็นเกาะเล็กๆ แต่หากมีประวัติศาสตร์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย ถูกครอบครองจากหลายฝ่าย ไม่ว่าจะเคยตกเป็นของขุนนางฝรั่งเศส กองทัพเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่สอง ปัจจุบันเกาะแห่งนี้มีระบบปกครองของตนเอง มีกฎหมายและรัฐสภาเป็นของตนเอง โดยมีอุตสาหกรรมหลักคือการท่องเที่ยวและงานฝีมือ สิ่งที่แปลกของเกาะนี้คือ เกาะนี้ไม่มีรถยนต์ จะมีแต่เพียงรถบางชนิดเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตคือ รถม้าลาก จักรยานยนต์ รถแทรกเตอร์ รถที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่ และปัจจุบันมีประชากรในพื้นที่เพียง หกร้อย คน อันดับที่สาม freetown christiania เป็นพื้นที่อิสระปกครองด้วยตนเอง มีแต่ธงไม่มีตราแผ่นดิน ตั้งอยู่ใจกลางเมืองคริสเตียเนียในเดนมาร์ก พื้นที่ประมาณ แปดสิบห้า ไร่ มีประชากรเพียง แปดร้อยห้าสิบ คน โดยพื้นที่แห่งนี้เปิดเป็นอิสรภาพให้ทุกคนในสังคมเข้ามาอยู่เป็นอิสระทางความคิด มีการตั้งกฎเป็นของตนเองเพื่อเป็นอิสระจากรัฐบาลเดนมาร์ก รวมถึงเคยเป็นที่ขายกัญชาอย่างถูกกฎหมายมาก่อนด้วย ส่วนข้อห้ามของพื้นที่นี้คือห้ามก่อความรุนแรงและห้ามพกอาวุธใดๆทั้งสิ้น ปัจจุบันฟรีทาวน์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในโคเปนเฮเกน และเป็นแบรนด์ที่รู้จักกันดีในการดำเนินชีวิตหัวก้าวหน้าและอิสระทางความคิด มีชื่อเสียงในกิจกรรมกลุ่มเกย์หรือหมู่รักร่วมเพศ ซึ่งพวกเขายังจัดงานแสดงมากมาย แม้พื้นที่แห่งนี้จะเป็นพื้นที่อิสระ แต่ไม่มีความรุนแรงหรืออันตรายใดๆทั้งสิ้นในพื้นที่แห่งนี้ อันดับที่สอง Sealand Sealand เป็นประเทศเล็กๆที่เป็นป้อมปราการสร้างขึ้นเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่จุดเด่นคือเสาทรงกลมขนาดใหญ่ทั้งสองต้นและดาดฟ้า มันตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหราชอาณาจักรเป็นระยะทาง สิบ กิโลเมตร หรือราวประมาณ หก ไมล์ทะเล ประวัติของประเทศนี้เกิดขึ้นเมื่อพันตรีแบรดลีย์ รอย เบส อดีตนายทหารสื่อสารแห่งกองทัพบกสหราชอาณาจักร ได้ตั้งตนเป็นเจ้าชายและเปลี่ยนสถานที่แห่งนี้เป็นประเทศเมื่อ สอง กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด และเขาต้องผจญกับความโกรธเกรี้ยวของประเทศอังกฤษ ทำให้เขาขึ้นศาลบ่อยๆ อีกทั้งยังเปิดสงครามจิตวิทยาแก่อังกฤษ และจนบัดนี้สหประชาชาติไม่ยอมรับซีแลนด์เป็นประเทศแต่อย่างใด ประเทศแห่งนี้มีทั้งธงชาติเพลงชาติเงินตรา ไปรษณียากร และหนังสือเดินทาง ส่วนประชากรในประเทศนี้ไม่สามารถระบุได้ คาดการณ์ว่ามีประชากรเพียง ยี่สิบเจ็ด คน เนื่องจากประเทศนี้ถูกลงเว็บไซต์บนอินเทอร์เน็ตให้เช่าพื้นที่ให้ครอบครัว อีกทั้งยังมีการให้ตำแหน่งลอร์ด เลดี้ บารอน กับผู้ที่บริจาคเงินสนับสนุนให้ซีแลนด์ โดยมีค่าใช้จ่ายเพียง หกจุดสามหก ดอลลาร์ หรือราวประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท อันดับที่หนึ่ง The Kingdom of redonda ราชอาณาจักรรีดอนดา เป็นประเทศที่เป็นเกาะเล็กมากที่สุดในโลก มีเนื้อที่ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อยสี่สิบ ไร่ตั้งอยู่ระหว่างหมู่เกาะลิชและเกาะมอนเซอร์ ในทะเลแคริบเบียนทางตะวันตกเฉียงใต้ของแอนติกา จำนวนประชากรของเกาะนี้คือ ศูนย์ คน หรืออาจจะมีเพียงหยิบมือเนื่องจากเกาะนี้ไม่มีปริมาณน้ำจืดที่เพียงพอสำหรับใช้อุปโภคและบริโภค อีกทั้งภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นหินผา พื้นที่ใช้ประโยชน์น้อย อีกทั้งมีทุ่งหญ้าที่อยู่ด้านเดียวของเกาะ ประเทศแห่งนี้รับสมัครประชากร เพียงแค่คุณจ่ายเงิน สามสิบห้า ดอลลาร์ก็สามารถเป็นพลเมืองแห่งนี้ได้ และเมื่อเร็วๆนี้มีชายคนหนึ่งในเซาท์แฮมป์ตันประเทศอังกฤษชื่ออาร์มวิลลิงตัน พยายามประกาศตนเองเป็นทูตแห่งราชอาณาจักรนี้ แต่น่าเศร้าเขาไม่ได้รับการยินยอม ปัจจุบันประเทศแห่งนี้ยังเป็นอาณาจักรอิสระ